ซุนยางกรุ๊ป คาดว่ารายได้ปัจจุบันอยู่ที่ 300 ล้านล้านวอน แต่กำไรจากการดำเนินงานกลับมากกว่า 30 ล้านล้านวอน ยิ่งไปกว่านั้น ว่าด้วยรถยนต์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โทรคมนาคม อุตสาหกรรมหนักๆ เคมีภัณฑ์ การกระจายสินค้า แฟชั่น อาหาร มันเป็นบริษัทที่เข้าถึงทุกแง่มุมของธุรกิจ เป็นบริษัทที่ดีที่สุดในเกาหลี ซุนยาง งานเฉลิมฉลองบริษัทยอดเยี่ยมแห่งปี ผมเกิดในชนบท เรียนที่มหาลัยท้องถิ่นในชนบท สามารถสอบเข้าซุนยางกรุ๊ปได้ และเมื่อได้รับข่าว ยุนฮยอนอู ยินดีด้วยกับการเข้าซุนยาง พ่อของผม รวบรวมสมาชิกในครอบครัวทั้งหมด และทำการเปิดงานเลี้ยงฉลอง และเมื่อศูนย์สั่งการคุมซุนยาง ออกคำสั่งให้จัดตั้งสำนักงานใหญ่ ในการวางแผนเชิงกลยุทธ์ในอนาคต ผมรู้สึกเหมือนหน้าอกกำลังจะระเบิด อย่างไรก็ตาม บทบาทของผมที่มีในบริษัทนี้ เป็นเพียงแค่ภารโรง เป็นคนทำความสะอาดที่จัดการกับงานสกปรกที่น่ารำคาญและไม่สำคัญ งานที่คนไม่ต้องการทำ นั่นเป็นหน้าที่ของผม แต่ผมไม่ยอมแพ้ ผมเรียนภาษาอังกฤษและมองแผนธุรกิจหลายแผนอย่างไม่ต้องสงสัย ผมต้องกัดฟันและอดทนไปก่อน และเมื่อถึงจุดหนึ่ง ตำแหน่งของผมก็เปลี่ยนไป ไม่มีใครรู้จักผม หรือจำชื่อผมได้ แม้แต่คนในตระกูลราชวงศ์ซุนยาง เมื่อพวกเขาไม่สบอารมณ์หรือรู้สึกอดสู ชื่อที่พวกเขาต้องการคือผม ยิ่งไปกว่านั้น แม้แต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือใหญ่ๆ ที่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไข หรือพวกงานที่สกปรก พวกเขาจะตามหาชื่อของผม ยุนฮยองอู 13 ปีหลังจากที่ได้เข้าบริษัท มันมาถึงจุดที่ไม่มีใครรู้จัก รากเหง้าที่ซ่อนอยู่ของตระกูล ดีเท่าผม และ ในที่สุด พวกเขา ก็ไว้วางใจผม เหมือนตอนนี้ มากพอที่จะใส่เงินลับมูลค่า 7,000 ล้านดอลลาร์ลงในบัญชีส่วนตัวของผม มันน่าจะประมาณ 7,000 ล้านดอลลาร์ อยู่ในมัลดีฟส์จนกว่าการพิจารณาคดีจะจบ และฉันจะโทรหานายเอง ใส่เงินลงในบัญชีของนาย เมื่อฉันสั่ง ขอโทษนะครับ อะไร จะเป็นอะไรไหมถ้าผมจะใส่ชื่อบัญชีนี้ลงไป ได้สิ ฉันไม่เชื่อใจภรรยาของฉัน แต่ฉันเชื่อใจนายนะ ฮยอนอู เงินทุนพวกนั้น นายเป็นคนเดียวที่รับมือกับมันได้ ตราบใด ที่ผมได้รับความไว้วางใจอย่างเต็มที่จากคนในซุนยางกรุ๊ป ชีวิตผมเพิ่งเริ่มต้น แฮม หัวหน้ายุน เดินทางมาไกลขนาดนี้ คงจะเหนื่อยมากสินะครับ ฮะ สำนักเลขาธิการ ทำไมนายถึงมาที่นี่ ท่านประธานส่งเรา มาให้คอยช่วยเหลือคุณ ตอนที่คุณอยู่ที่นี่ ช่วยเหลือ และที่บอกว่าที่ผมอยู่ที่นี่เป็นความลับคืออะไร ฮะ ท่านประธานขอให้ช่วยเหลือหัวหน้าโดยไม่มีข้อแม้ ดังนั้น ตามเรามาแบบเงียบๆไปกันเถอะ ไม่มีทาง คุณจะเขี่ยผมทิ้งแบบนี้เหรอ เป็นเวลา13 ปี ระยะเวลา ที่ฉันทำงานเหมือนหมาและรับใช้ อย่างซื่อสัตย์คือ13 ปี ซื่อสัตย์มาตั้งนาน และนี่ ผมถูกโยนทิ้งแบบนี้เหรอ เฮ้พวก เป็นไปได้ไหม ถ้าผมจะโทรหาท่านประธานสักครั้ง ฝันไปเถอะ เป็นแค่หัวหน้าแผนก กล้าดียังไงถึง งั้นพวกนาย ก็สั่งมาสักที ฉันจะได้ทำงานให้เสร็จและไปจากที่นี่ไง ฉันจะไปอเมริกาใต้หรือยุโรปตะวันออก และจะไม่โผล่มาให้เห็นอีกเลย จนกว่าฉันจะตาย เฮ้ หัวหน้ายุน ทำไมคุณไม่หยุดพล่ามไปเรื่อยสักที คุณไม่ควรนึกถึงพ่อแม่และภรรยาของคุณมากกว่าเหรอ พ่อแม่ จะบอกว่าไม่ต้องห่วง พ่อแม่ของคุณหรอก เราจะให้เงินจำนวนมหาศาล กับพ่อแม่ของคุณ และภรรยาของคุณจะถูกส่งไปใช้ชีวิตเงียบๆอยู่ที่อเมริกาเพื่อไม่ให้มีปัญหาใดๆ ตอแหล หลังจากที่พวกเขากำจัดผมสำเร็จ ผมแน่ใจว่าพวกเขาจะยกเรื่องคอร์รัปชันทั้งหมดมาโทษผม แต่พวกเขา จะให้รางวัลที่เป็นการดูแลครอบครัวผมอย่างนั้นเหรอ กับครอบครัวของพนักงาน ที่ทุจริต ที่จะถูกเปิดโปง แน่นอน ว่าพวกเขาจะไม่มีทางให้เงินเกษียณอายุกับผม ในทิศทางของการฟ้องร้องยึดทรัพย์สิน พวกเขา จะไม่ทิ้งเงินไว้ให้ผมเลยแม้แต่เพนนีเดียว อย่างที่เคยเป็นมาตลอด ทะเลสาบ ที่ไม่มีแม้แต่ชื่อเรียก เข้าใจแล้ว นี่คงจะเป็นหลุมศพผม เดี๋ยว ขอฉันพูดอะไร เอื้อ อา ฮา ฝันแบบนั้นอีกแล้ว ถึงแม้ว่าผมจะลืมตาขึ้นมา ในร่างนี้3 เดือนแล้วก็ตาม ผมก็ยังคงฝันถึงชีวิตชาติที่แล้ว เกิดอะไรขึ้นโดจูน เป็นอะไรจ๊ะ แม่ของผม ดาราดาวรุ่งที่เปิดตัวด้วยภาพยนตร์เพียงแค่เรื่องเดียว แต่ พ่อของผมเป็นแฟนคลับที่ได้รับการตอบรับรัก และปิดบังตัวตนของเธอจากหน้าจอ นายทำหน้าแปลกๆตอนที่นายหลับ จริงเหรอจ๊ะ ลูกฝันร้ายหรือเปล่า ท่าทางของลูกดูเหมือนกำลังโกรธ ไม่ใช่แบบนั้นครับ ผมแค่ตกใจ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้น ก็ค่อยสบายใจหน่อย แต่ แม่รู้สึกสับสนนิดหน่อย ที่โดจุนของเรา อยู่ๆก็ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาซะงั้น งั้นเหรอครับ ผมเข้าใจ ผมก็รู้สึกสับสน กับสถานการณ์นี้เหมือนกัน วันที่ 26 เดือนกรกฎาคม ปี 1987 วันนี้เหมือน 30 ปีก่อน เป็นช่วงเวลาที่ผมตาย ทิ้งตำนานไว้มากมาย แต่มันก็ผ่านมา3 เดือนแล้ว ตั้งแต่ที่ฉันกลับชาติมาเกิดเป็นลูกคนเล็ก ของหนึ่งในทายาทผู้ก่อตั้ง ซุนยาง จินยองซอก ลูกชายคนเล็ก อายุ10 ขวบ เป็นผู้ที่สั่งสอนความตายให้กับผมที่ทะเลสาบในมาลดีฟ มันหมายความว่ายังไง ผมถึงได้กลับมาเกิดในร่างของจินโดจุน ตอนที่ผมทำงานให้กับซุนยางกรุ๊ป ผมไม่เคยเจอครอบครัวนี้เลย เพราะในตอนนั้น คนเหล่านี้ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง นั่นหมายความว่า พวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะเดินเตร็ดเตร่รอบๆซุนยางกรุ๊ป จากที่ผมรู้มา มันเป็นเพราะการแต่งงานของพวกเขา ทั้งๆที่ทุกคนคัดค้าน แต่พวกเขาแต่งงานกัน จินยางซอก ก็โกรธมากที่ลูกชายของเขาแต่งงานกับคนดัง อย่างไรก็ตาม การแต่งงานยังคงดำเนินต่อไป เนื่องจากเด็กเติบโตในท้องของแม่ และหลังจากนั้นครอบครัวก็ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง แต่ผมคิดว่าคู่สามีภรรยาคู่นี้ค่อนข้างสุดยอดมาก พี่น้องคนอื่นๆของซุนยางกรุ๊ปต่อสู้กันเหมือนหมา เพื่อพยายามหารายได้เล็กๆน้อยๆจากบริษัท แต่คู่สามีภรรยาคู่นี้ไม่สิ พ่อแม่ผมยืนมองเหตุการณ์นี้อยู่ห่างๆ และพยายามจะก้าวไปข้างหน้าเพื่อชีวิตของเขาเอง ผมนับถือพวกเขา แต่การกลับชาติมาเกิดเป็นลูกชายของพวกเขา ว้าว ใครจะคิดว่าผมจะได้กลับมาที่นี่ 3 อาคารที่มีพื้นที่ 1,100 เอเคอร์ มีทั้งหมด 3 ชั้น รวมชั้นใต้ดินอีก 2 ชั้น และที่จอดรถ 50 คัน เพียงแค่เส้นรอบอาณาเขตของคฤหาสน์นี้ ก็มีทั้งสิ้น 380 เมตร ผู้ก่อตั้งซุนยางกรุ๊ป และผู้จัดการกับพนักงานหลายคนในคฤหาสน์ของจินยางซอก หลังจากเสียชีวิตของผู้ก่อตั้งจินยางซอก จากนามิน และท่านประธานจินยองกิ ได้ครอบครองคฤหาสน์นี้ และหลังจากที่ผมเข้าร่วมไม่นาน ผมก็เริ่มงานตัดแต่งสวนเป็นงานแรก ผมมาที่นี่บ่อยกว่าบ้านพ่อแม่ของผมซะอีก พวกเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของจินยางซอกใช่ไหมนะ ผมรู้อยู่แล้ว พวกเขาคงไม่สนใจเราอย่างเปิดเผยหรอก พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องสนใจด้วยซ้ำ ถูกไหมล่ะ เรามาถึงแล้วครับ พ่อทุนหัว และป้าของจินโดจุน นายก็มาด้วยเหรอ ป้าทุนหัว และคุณลุง เพื่อที่จะอ้างสิทธิ์ในการฮุบบริษัทซุนยาง พวกเขาล้วนแต่รอคอยความตายของบิดาพวกเขาอยู่ ทำไมถึงมาสายนัก ยังไม่เลิกทำนิสัยต่ำๆแบบนั้นกันอีกเหรอ เธอเป็นดาราไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมาสายนัก ยายแก่นั่นใคร ผมเคยเห็นหน้าแบบนั้นมาก่อน ขออภัยครับ เราคิดว่ามันน่าจะโอเคกว่า ถ้าจะเดินทางมาถึงตามเวลาที่กำหนด ถึงแม้ว่ามันจะทำให้คนอื่นเสียเวลาสินะ โถโถโถจำได้แล้ว ยายแก่ที่คบหากับผู้ชายหลายๆคน สลับสับเปลี่ยนบ่อยๆ แม้จะอายุ70 ปี <laughs> เธอในตอนที่อายุอย่างน้อยกับตอนนั้นยังนิสัยเหมือนเดิม ผมทรมานมาก เพราะผู้หญิงคนนั้น นี่ หัวเราะฉันเหรอ หึม สถานการณ์แบบนี้มันตลกนักเหรอ ฮึ แต่ผมไม่ได้หัวเราะนะครับ ดูเด็กคนนี้ มันโกหกฉันสิ แก้ดียังไงถึง แล้วทำไม เธอถึงไม่หยุดล่ะ เรามารวมตัวกันที่นี่ แล้วเธอก็กำลังเสียงดังแบบนั้น เธอทำอะไรของเธอ จริงๆนะ เด็กคนนี้ ใครบังอาจทำเรื่องบ้าๆในบ้านฉัน ผู้เผด็จการของซูนยาง และยังเป็นปู่ของผมด้วย ตำนานแห่งซูนยาง คนที่แม้แต่ลูกๆของเขาก็กลัว แน่นอนว่าความน่าเกรงขาม มันมาจากความมั่งคั่งของเขา ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ถ้าไม่สามารถสืบทอดความมั่งคั่งนั้นได้ หนึ่งในพี่น้องอาจจะเป็นคนที่ได้มันไป ด้วยความที่กลัวที่ว่าพวกเขาจะไม่สามารถรักษาชื่อเสียงของพวกเขาในฐานะสมาชิกของตระกูลเศรษฐีได้ ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาถึงกลัวคุณปู่มาก ซอนมายอง จินยางซอก คนที่ผมไม่เคยได้พบเจอมาก่อน คุณพ่อ พวกเรามาถึงแล้วค่ะ เขาไม่สามารถคัดค้านการแต่งงานของพวกเขาได้ เพราะพี่ชายของฉันอยู่ในท้องแม่ มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าเขาจะต้องกลัวมาก เพราะผมเองก็กลัวเหมือนกัน โถเอ้ย หลานรักของปู่ไม่เจอกันนานเลยนะเนี่ย ไหนล่ะ ปู่บอกให้มาเยี่ยมบ่อยๆไม่ใช่หรอ ปู่มีของขวัญสำหรับลูกหมาตัวน้อยของปู่ด้วย ไม่อยากรู้เหรอ ว่ามันคืออะไร นี่มันอะไรกัน ทำไม เขาถึงใจดีแค่กับผม